กันครับลูกเป็ดไข่อายุ 25 วันแล้วครับ มารอแล้วครับ รอกินอาหารนี่ครับนี่25 วันนะครับ ได้ทำวัคซีน กาฬโรคไปแล้ว1 ครั้งนะครับ ยังไม่ทำอหิวานะครับ ไปไปไป มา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  มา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  กินลูกมากินมากิน หิวจัดหิวจัด กลัวกลัว กินเลยมากินเลย ผมเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ติดใจนะครับเวลาเห็นเป็ดกินอาหารเวลาเป็ดเล่นน้ำนะครับ รู้สึกสบายใจนะครับ มันรู้สึกแบบว่าผ่อนคลาย แล้วก็ อยากจะนั่งดูไม่อยากไปทำอย่างอื่นแล้วครับ25 วันนะครับ เริ่มโตตัวแบบว่าตัวแน่นขึ้นนะครับ เริ่มมีขนที่หน้าอก ขนที่ข้างตัวแล้วก็ขนที่หลังนะครับ จะเอาไปส่งลูกค้าได้ก็ต่อเมื่อขนปีกยาวเป็นกากบาททับกันนะครับ นี่ครับ กินเยอะๆจะได้โตเร็วๆครับ